บทที่สามสิบสอง เวลาผ่านไปหลายวันไม่พบเห็นกงกงจื้อกลายมาเลย จูเจียงในยามไร้เรื่องราวกระทำจึงสาวเท้าออกจากถ้ำทะลวงผ่านค่ายกลสายโซ่ทองและเห็นหิมะขาวโพลงสุมปกคลุมยอดเขาใหญ่น้อยลมหนาวกระโชกรุนแรงแต่จูเชียงไม่รู้สึกหนาวเหน็บแม้แต่น้อยนี่เป็นผลจากการฝึกปรือฝีมือถึงขั้นสูงสุดจูเจียงทะยานขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงสุดทันทีจูเชียงนั่งอยู่บนโขดหินน้ำแข็งที่สูงชะลูดล้วงหยิบกระบี่เทพพยดาครึ่งเล่มนั้นออกมาใช้มือลูบคลำไปมานี่เป็นมรดกตกทอดของบิดาและจะเป็นอาวุธที่ใช้ล้างแค้นในภายหน้า คิดไปคิดไปสติสมาธิหวนไปที่กระบวนท่าฟ้าดินสัมพันธ์อันสูงเยี่ยมสุดยอดนั้นทันใดเสียงอันสุดแสนแผ่วเบาได้ดังกระทบโสตไม่ไม่อาจนับเป็นซุ้มเสียงหากแต่เป็นความรู้สึกสำนึกได้ชนิดหนึ่งหากไม่ใช่จูเชียงที่มีพลังฝีมือเยี่ยงนี้จะไม่สังเกตพบเห็นเป็นอันเด็ดขาดผู้ใดจูเชียงส่งเสียงเย็นเยียบดุจลมที่พัดจากซีกโลกน้ำแข็งไปแต่หาได้เหลียวมองไปตลอดทั้งร่างไม่ขยับเคลื่อนไหว ยังนั่งแนวนิ่งดุจรูปปั้นศิลา ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะดังแว่วมาทันทีซึ่งก็ระบุได้ว่าผู้ที่มาเป็นใครจูเชียงพลิ้วกายลงจากโขดหินน้ำแข็งและเห็นสือแปคงกงเจี้ยยืนห่างไปสองวาตะเบงเสียงหัวเราะดังก้องจึงรีบสะอึกกายไปกล่าวว่าสือแปในที่สุดท่านมาแล้ว คงคงจื้อชะงักเสียงหัวเราะกล่าวว่าฟังน้ำเสียงเจ้าข้าอดรนทนรอต่อไปไม่ได้แล้วศิษย์มีความรู้สึกเช่นนั้นจริงหนูเอ๋ยเจ้าประสบความสำเร็จแล้ว ขอบพระคุณสือแปที่สนับสนุนฮ่าฮ่านี่เป็นความสามารถของเจ้าเราสือแปในเลยยึดครองเสียได้ สือแปกล่าวเยี่ยงนี้ศิษย์ยากจะแบกหน้าอยู่ได้ คงคงเจื้อคล้ายกับปลื้มปิติสุดระงับหัวเราะฮ่าฮ่าอีกกล่าวว่าหนูเอ๋ยวิชาที่สือแปถือดีที่สุดคือท่าร่างไร้สภาพไม่กล้าประโคมว่า ไปมาดุจอากาศธาตุว่างเปล่าแต่ผู้ที่พบเห็นได้ในบุริมมีเพียงไม่กี่คนเจ้ากลับรู้สึกตัวเมื่อสือแปเร้นกายมาในระยะสามวาโสตประสาทเช่นนี้นับเป็นเอกในแผ่นดินแล้วจูเชียงก็ยากจะข่มความปลาปลื้มนิ่งโลดหัวร่อพลางกล่าวว่าสือแปท่านผู้เฒ่าชมเชยไปแล้วนี่เป็นวาจาสัตย์จริงจูเชียงกล่าวว่าแต่ทุกสิ่งล้วนเป็นการประทานจากท่านผู้เฒ่า หนูเอ๋ยยอดวิชาที่สูงสุดในคัมภีร์ทองเป็นแขนงใดเพลงกระบี่เจ้าลองแสดงมาให้สือแปดูจูเชียงเพ่งตารวมสมาธิกระบี่หักในมือรั้งขึ้นเสมออกคงคงจื้อกล่าวอย่างแตกตื่นสงสัยหนูเอ๋ยในคลังศาสตราวุธของประเทศไตลีกกมีอาวุธวิเศษมีน้อยมันน่าจะไปคัดเลือกที่เหมาะมือสักเล่มเถอะ จูเชียงกล่าวอย่างสำรวมว่าสือแปนี่เป็นมรดกของบิดาผู้ล่วงลับศิษย์ขออนุญาตใช้เป็นอาวุธประจำตัว คงคงจื้อขมวดคิ้วที่ขาวโพลนกล่าวว่ากระบี่นี้เหลือเพียงครึ่งเล่มไม่มีผลกระทบกระเทือนต่อเพลงกระบี่ของเจ้าหรือศิษย์ใช้กระบี่หักนี้ฝึกฝนตลอดมาอานุภาพหาได้ลดน้อยไหม นี่ออกจะขัดกับหลักทั่วไปในยามนั้น เหยี่ยวป่าพันพิสดารที่ถือกำเนิดจากแถบชังสัวนี้ตัวหนึ่งบินโฉบผ่านศีรษะไปจูเชียงบังเกิดความคิดขึ้นวูบตวัดมือขึ้นประกายกระบี่สายหนึ่งแผ่พุ่งแหวกอากาศไปทันทีได้ยินเสียงวิหกร้องโหยหวนเหยี่ยวพันพิสดารตนวิ่งและลิ้วลงจากเบื้องบนอากาศที่สูงส่องว่าโลหิตสดสดสาดกระจัดกระจายผืนหิมะถูกแต่งแต้มสีสันจนสดใสเป็นผืนใหญ่คงคงจื้องงันไปวูบจากนั้นปรบมือกล่าวว่าสือแปเข้าใจแล้วที่แท้เจ้าฝึกปรือเพลงกระบี่ขั้นสูงสุดใช้ลมปราณกระบี่สยบศัตรูหนูเอ๋ยขอแสดงความยินดีด้วยจูเชียงหน้าแดงบุกมิอาจกล่าวกระไรคงคงจื้อกล่าวอีกว่าสือแปจะหาฝักกระบี่ให้เจ้าฝักหนึ่งจูเชียงซุกกระบี่ไว้ในอกเสื้อกล่าวว่าศิษย์ขอพระคุณล่วงนาม พวกเรากลับถ้ำเถอะเชิญสือแปก่อนสือแปกับศิษย์ทั้งสองกลับมาในถ้ำเมื่อสุดนั่งลงจูเชียงใช้สองมือประคองกลองยกส่งต่อคงคงจื้อกล่าวว่าสือแปโปรดรับกลับไปถวายคืนแก่อ้วนเอี่ยเก็บรักษาไว้ในห้องพระคลังดังเดิมคงคงจื้อรับมาสุกไว้ พองกศีรษะกล่าวว่าวิเศษวิเศษมากสือแปประมาณว่าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามปีจึงประสบความสำเร็จคิดไม่ถึงว่าเจ้าเพียงใช้เวลาหนึ่งปี เรียนซื่อแปรศิษย์ยังศึกษาไม่หมดสิ้นอ้อเป็นไรหรือสำหรับวิชาปรับรากฐานพลังเทพเทวราชในภาคผนวกของคัมภีร์ศิษย์เพียงท่องจำเคล็ดวิชาไว้ไม่ได้หมกมุ่นฝึกปรือ พลังเทพเทวราชเป็นยอดวิชาสุดสูงเจ้าไฉนละเลยทอดทิ้ง ศิษย์คำนวณว่าหากไม่ได้ใช้เวลา สามถึงห้า ปีรับรองมิสำเร็จแตกฉาน เจ้ามีจิตปรารถนาคิดล้างแค้นเลยจูเชียงตอบว่าถูกแล้วมิกล้าปกปิดเสือแปลงก็ได้แต่เจ้าเมื่อท่องจำเคล็ดวิชาได้คอยหาโอกาสฝึกปรือด้วยศิษย์มีความคิดเช่นนี้อยู่แล้ว ประเสริฐมากหนูเอ๋ยฟังสือแปลด้วยเจ้าพอออกสู่วงนักเลงก็แบกภาระอันหนักหน่วงอัคคีอสูรเริ่มแผ่ขยายแล้วต้องปฏิบัติหน้าที่ขจัดมารพิทักษ์ธรรมที่สำคัญที่สุดอย่าได้ทำลายศักดิ์ศรีนักสู้รักษาตัวกลัวตายรับความอัปยศอดสูง และไม่อาจประกอบอาถรรพ์การฆ่าฟันปิดปลงผู้ไร้ความผิดเป็นเด็ดขาดจูเชียงน้อมกายกล่าวว่าศิษย์ขอน้อมรับคำสั่งสอนเสือแปรเพราะเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประเทศไม่อาจเข้าสู่ตรงวนร่วมกับเจ้าแต่จะจัดสียอดฝีมือของประเทศลอบติดตามไปช่วยเหลือเจ้าปฏิบัติการทราบแล้วบัดนี้เจ้าเก็บข้าวของติดตามเราลงจากไปศิษย์ไม่มีใดต้องเก็บรวบรวมอย่างนั้นสวมหน้ากากเถอะ พอถึงในวังค่อยปลดออกมาจูเชียงล้วงหยิบหน้ากากสวมใส่ออกจากถ้ำลงจากเขาพร้อมกับคงคงจื่อการพักพำนักเพียงลำพังมาหนึ่งปีทำให้จูเชียงอาลัยอาวรณ์ต่อถ้ำที่อยู่นี้ตนคบคิดว่าหากไม่ใช่หนี้โลหิตผูกพันแบกภาระยิ่งใหญ่การใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่เร้นลับเยี่ยงนี้กลับประเสริฐนัก ประมาณยามต้นสองอาจารย์และศิษย์ก็กลับถึงตำหนักรับอาคันตุกะเพียงเวลาหนึ่งปีสองทารกรับใช้ก็เติบใหญ่ขึ้นมากนักยิงสัววิ่งตรงเข้ามาน้อมกายคารวะกล่าวว่าเสี่ยวซือผู้ต่ำต้อยคิดถึงท่านยิ่งนักจูเจียงสนทนากับมันอย่างยิ้มแย้มจึงปลีกตัวไปอาบน้ำผัดเปลื้องแต่งกายคงคงจื้อจัดสุราอาหารขึ้นในตำหนักโต๊ะหนึ่ง เลี้ยงต้อนรับจูเชียงแสดงความยินดีที่ศิษย์รักฝึกปรือฝีมือสำเร็จผู้รวมโต๊ะยังมีสี่ยอดฝีมือของประเทศที่ได้เกริ่นกล่าวไว้ คงคงจื้อหลังจากแนะนำทั้งสองฝ่ายผู้รู้จักกันแล้ว ก็ดื่มกินเป็นที่ปลอดโปร่งสำราญ ขณะรับประทานหม้อจุ้ยพลันเอื้อนดังกังวานกงจู้ราชธิดาให้เกียรติมาสี่ยอดฝีมือผุดลุกขึ้นยืนสำรวมทันที จูเชียงไม่ลืมเลือนความอัปยศเมื่อปีก่อนแต่ด้านมารยาทมีอาจไม่ลุกขึ้นยืน มีแต่คงคงจื้อที่นั่งสงบไม่เคลื่อนไหว กลิ่นหอมจางๆกระทบนาซา กงจู้แห่งประเทศไต้ลีกกก้าวชดช้อยเข้าสู่ตำหนักเบื้องหลังติดตามด้วยนางสนมสีนาง สียอดฝีมือประจำประเทศน้อมกายกล่าวว่ากงจู้สบายหรือ ทุกท่านไม่ต้องมีมารยาทเชิญนั่งเถอะจูเจียงประสานมือกล่าวตอบบ้างว่ากงจู้สบายหรือ กงจู้หัวเราะเสียงกังวานกล่าวกับจูเชียงว่าคราวก่อนเสียมารยาทต่อท่านครั้งนี้มาขอขมาโทษเป็นพิเศษ กล่าวจบถึงกับย่อกายคารวะ จูเชียงหน้าแดงชันถึงใบหูลนลานกล่าวว่ามิกล้า กงจู้ถ่อมตนไปแล้วการแสดงออกอันเปิดเผยหมดจดของนางนี้ในแผ่นดินตงวนน้อยครั้งจะพบผ่านจริงๆ คงคงเชื่อลูกเรายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ากงจู้คิดใคร่ดื่มสักจอกหรือไม่หากเอี้ยกงกงเห็นว่าไม่เป็นการทำลายบรรยากาศข้าพเจ้าคิดนั่งสักครู่ตกลงเชิญนั่งที่ข้างกายเล่าหูนางสนมที่ร่วมทางมาทั้งสี่รีบเคลื่อนเก้าอี้จัดตะเกียบวางจอกเหล้าเรียนสุราที่ยอดฝีมือกล่าวคำขอขมาสุดนั่งลงดังเดิมเนื่องจากมีกงจู้รวมโต๊ะบรรยากาศจึงสำรวมขึ้น กงจู้ยกจอกขึ้นกล่าวว่าเสี่ยวสือข้าพเจ้าคารวะท่านจอกหนึ่งจูเชียงผู้ลุกขึ้นกล่าวว่าไม่กล้ารับคำเรียกหาจากกงจู้อย่างนี้ข้าพเจ้าแซ่จูนามเชียง ข้าพเจ้าเรียกว่าตวนสุยจื้อจูเสี่ยวสือเชิญดื่ม จูเชียงใช้สองมือประคองจอกสุราดื่มรวดเดียวเหือดแห้งหงายจอกขึ้นไปกงจู้ก็ดื่มตามจูเชียงจึงนั่งลงกงจู้ยกจอกอีกกล่าวกับคงคงจื้อว่าเอี้ยกงกงคารวะศิษย์ท่านก่อนเช่นนี้ท่านผู้เฒ่าคงไม่โทษว่าตำหนิสมควรแล้วสุรานี้จัดขึ้นเพื่อมันแท้ๆทั้งสองคว่ำจอกกันที่ยอดฝีมือพุนลุกขึ้นคารวะสุราต่อกงจู้จากนั้นบรรยากาศจึงฟื้นคืนเป็นปกติทันใด จงกวงประจำพระราชวังคูบุญกีทะลันเข้ามาอย่างร้อนรนสีหน้าประวันลนลานสืบเท้ามาถึงหน้าโต๊ะกล่าวว่าก๊กสืออ้วนเอียเรียกหาเข้าเฝ้าในบัดดลมีเรื่องใดหรือเรื่องใหญ่รีบด่วนที่สุดตกลงเล่าหัวจะตามไป จงก้วงคูบุญกีชำเลืองมาที่กงจู้ตวนสุยจือผู้หนึ่งลาถอยออกจากตำหนักไปคงคงจื้อลุกขึ้นจัดแจงเสื้อผ้าก็จากไปอย่างรีบด่วนจูเชียงพิศวงสงสัยยิ่งนักมิทราบก็เรื่องใดกันกงจู้ตวนสุยจือเพ่งตามองจูเชียงกล่าวอย่างยิ้มแย้มจูเซี่ยวเสือฝึกหรือยอดวิชาสำเร็จนับเป็นที่น่าเล็งโลดน่าอวยพรยินยอมให้พวกเราเปิดหูเปิดตาหรือไม่ จูเชียงอดลำบากยากใจไม่ได้ตนไม่คิดแสดงฝีมือแต่ฝ่ายตรงข้ามเป็นกงจู้นางแม่กล่าวขอร้องความจริงเท่ากับออกคำสั่งย่อมมีอาจขัดขืนคบคิดแล้วกล่าวว่ากงจู้กล่าวอย่างนี้สร้างความอับอายแก่ข้าพเจ้านักข้าพเจ้าขอคารวะกงจู้จอกหนึ่งเป็นไร สุราหรือไม่ต้องเสนอแล้ว จอกนี้หวังว่ากงจู้โปรดให้เกียรติกล่าวพลาง หยิบจอกเปล่ามาใบหนึ่งโม่จุยรีบรินจนล้นจูเชียงมือหนึ่งถือจอกมือหนึ่งแตะที่ขอบเสนอไปเบื้องหน้าถ้วยสุราพลันหลุดจากมือลอยฟ้าอากาศไปถึงเบื้องหน้ากงจู้ตวนซุยเจืออย่างแช่มชานี่คล้ายเป็นการแสดงมายากลทีเดียว สียอดฝีมือปากอ้าตาค้างไปกงจื้อยื่นมือเรียวงามรับจอกสุราหน้าผุดผาดก็แปลเปลี่ยนไป หาใช่พวกมันไม่เข้าใจหากแต่แตกตื่นในพลังฝีมือจูเจียงซึ่งสูงล้ำเกินความคาดหมายมากนักการแสดงนี้ล้วนอาศัยลมปราณภายในอันบริสุทธิ์หนุนส่ง และเป็นวิชาใช้ลมปราณ บังคับกระบี่ตามที่เล่าลือในวงนักเลง จูเชียงกล่าวว่าแสดงความทุเรศแล้วจากนั้นทรุดนั่งลงอย่างปกติกงจู้ความจอกเหือดแห้งกล่าวอย่างตื่นเต้นว่าความสำเร็จของเสี่ยวสือนับเป็นเอกในแผ่นดินแล้ว ยามนั้นนางสนมนางหนึ่งทะลันเข้ามาอย่างเร่งร้อนกล่าวว่าน้อมเชิญกงจู้กลับวังในตวนซุยเจอขมวดคิ้ว พุนลุกขึ้นกล่าวว่าอภัยที่ไม่อาจร่วมสนอง จูเชียงและสี่ยอดฝีมือพากันลุกขึ้นยืนกล่าวว่าน้อมส่งกงจู้ กงจู้ให้ทุกคนดื่มกินให้สมใจต่อไปก้าวชดช้อยออกจากตำหนักพร้อมกับเหล่านางสนม จูเชียงกับยอดฝีมือในเลยจะมีอารมณ์ดื่มกินต่อไปในใจต่างขมวดเป็นปมปริศนาที่แท้ในพระราชวังก็เรื่องใหญ่อันใดทั้งห้าดื่มสุราด้วยความอัดอั้นลายจอกคงคงจื้อไปแล้ว ย้อนกลับมาสีหน้าหมกมุ่นเคร่งเครียดยิ่งจูเชียงเอ่ยปากถามไปสือแปลก็เรื่องใดกันคงคงจื้อกล่าวว่ากษัตริย์ชาวแมวใกล้เขตแดนพม่าบัญชาราชบุตรนำสิบยอดฝีมือมาเจริญสัมพันธ์คอสยุมพร สียอดฝีมือพากันอุทานดังอาขึ้น จบบทที่สามสิบสอง